อิหร่านอยากจะเห็นอัลอาซัดหลุดจากอำนาจหรือเปล่า อิหร่านไม่อยากเห็นนะตอบได้ รัสเซียไม่อยากเห็น แต่สหรัฐ ตุรกีรวมถึงกลุ่มประเทศอ่าวนะอย่างซาอุดิอาระเบียสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือกาตาร์ซึ่งเคยเข้ามาสนับสนุนพวกฝ่ายต่อต้านรัฐบาลที่เป็นสาย moderate เนี่ยอยากจะเห็นอัลอาซัดล้มหรือเปล่า น่าสนใจมากคำตอบคือไม่อยาก นะคะ ถึงแม้ว่า คนเหล่านี้หรือว่ารัฐเหล่านี้ประเทศเหล่านี้จะเคยมีเป้าหมายแล้วก็ให้การสนับสนุนกลุ่มต่อต้านที่ มีความต้องการจะล้มรัฐบาลอัลอาซัดก็ตามแต่ว่าพิจารณาจากสถานการณ์ ทั้งหมดในขณะนี้นะ หลายฝ่ายบอกว่า มหาอำนาจทั้งหลายเนี่ยไม่ได้อยากเห็นรัฐบาลอัลอาซัดล่มลงไป เพราะอะไร ง่ายมากเลยเพราะว่า ถ้าเกิดรัฐบาลอัลอาซัดล่มเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้น มันจะคือหายนะ ความวุ่นวายแล้วก็วิกฤตเพราะว่าเอาเข้าจริงกลุ่ม HTS เนี่ย ถึงแม้ว่าจะล้างตัวแล้วก็ตามฮะว่าไม่เกี่ยวข้องกับอัลไกดา ไม่มีความสัมพันธ์ใดๆกับกลุ่มก่อการร้ายอีกต่อไปแต่ว่าไม่มีใครไว้ใจ นะเพราะว่า เอาเข้าจริงในช่วงที่ ยึดอเลปโปนะแล้วก็ตอนรบอยู่ทั่วซีเรียก่อนที่จะถูกผลักไปอยู่อิดลิบเนี่ย ตอนนั้นเนี่ย HTS ในนามอัลนุสราฟรอนเนี่ยก็ใช้วิธีการโหดเหี้ยม กับประชาชนพลเรือนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวนะฮะก็ใช้วิธีการแบบกลุ่มก่อการร้าย เพราะฉะนั้น รากมาแบบนั้นเนี่ย บรรดา ประเทศบรรดารัฐต่างๆเนี่ยเขาก็ ไม่แน่ใจว่า เออถ้าเกิดขึ้นมาจริงๆเนี่ย มันจะยังไงนะคะอันนี้คือคือคือประเด็นใหญ่ที่สุดในขณะนี้ เอ่อแล้วถ้ามันซีเรียมันยุ่งเหยิงวุ่นวายเนี่ยมันคือวุ่นวายทั้งภูมิภาคเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้ เลบานอน ก็วุ่นวายอยู่นะเพราะมีเฮชบัลเลาะห์รบกับอิสราเอล อีกฝั่งหนึ่งก็ฉนวนกาซาเนาะแล้วก็เยเมนก็ก็ป่วนนะเยเมนนี่ฮูตีก็ยึดไปเกือบครึ่งประเทศคือแล้วถ้าซีเรียไปอีกเนี่ย ตะวันออกกลางเนี่ยจะจะกลายเป็นสีแดงนะก็คือเดือดระอุหมด เพราะฉะนั้นก็เลยมีความพยายาม ของเอ่อกลุ่มประเทศที่มีความเกี่ยวพันกับสงครามกลางเมืองซีเรียเนี่ย หาทางออกเรื่องนี้ด้วยการเจรจา คนที่ชัดเจนที่สุดก็คือ ผู้นำของตุรกีประธานาธิบดี เออร์ดวนนะฮะเมื่อวานได้เปิดแถลงข่าวแล้วก็ระบุเป็นในๆบอกว่าทางออกที่ดีที่สุดเนี่ยคือการเจรจา และรัฐบาลของประธานาธิบดีอัลอาซาดเนี่ยควรจะตอบรับ วิธีการแก้ไขความขัดแย้งผ่านกระบวนการทางการเมืองทันที นะฮะ ส่วนสหรัฐกับสหภาพยุโรปเนี่ย จริงๆแล้วก็ ยัง ยังเงียบๆอยู่แต่ว่า รายงานของ Turkish Minute เนี่ย แล้วก็อีกหลายแหล่งข่าวที่พี่นาอ่านแล้วก็เช็คมาเนี่ยก็ไม่ต้องการให้รัฐบาลอัลอาซาดพังลง เพราะอะไรอย่างที่อธิบายไปไม่ไว้ใจ HTS นะเพราะว่าเนี่ยแตกหน่อมาจากอัลไกดา ซึ่งอัลไกดาคือใคร อัลไกดาคือศัตรู หมายเลขหนึ่งของสหรัฐเพราะอะไร จำเหตุการณ์ ไนน์ อีเลฟเว่น ได้ใช่ไหมคะ เหตุการณ์ สิบเอ็ด กันยา ผู้อยู่เบื้องหลังคือกลุ่มอัลไกดาที่นำโดยโอซามาบินลาเดนนะเพราะนั้นสหรัฐ ต้องคิดหนักอะว่าแบบ เราอยากจะเห็น คนที่เคยมีความเกี่ยวพันกับอัลไกดาถึงแม้บอกว่าฉันจะไม่เกี่ยวแล้วก็ตามแต่ว่าไม่มีใครรู้นะ ครองอำนาจในฐานะผู้นำรัฐหรือเปล่านะ นอกจากนี้อีกอันหนึ่งที่หลายฝ่ายกังวลโดยเฉพาะสหรัฐและชาติตะวันตกก็คือว่าถ้าเกิดระบอบหรือว่ารัฐบาลของอัลอาซาดล่มลงเนี่ย ไอ้สีดำๆเนี่ยมันจะขยายขึ้นนะน้องใหม่สีดำๆคือกลุ่มไอซิส ที่ตอนนี้กระจัดกระจาย แล้วที่น่าสนใจคือมันกระจายอยู่ในพื้นที่สีแดงอ่ะ ก็คือพื้นที่ที่รัฐบาลอัลอาซาดควบคุมอยู่ ไอ้พื้นที่ที่เป็นของกบฏเนี่ยไม่มี เพราะว่า สู้กันหนักมากนะ อันนี้ถ้าเกิด ถ้าเกิดพื้นที่สีแดงมันปั่นป่วน ยุ่งเหยิงวุ่นวายเนี่ยไอ้สีดำๆเนี่ย มันโผล่ขึ้นมาเพราะว่า ข้อเท็จจริงอันหนึ่งก็คือว่ากลุ่มไอซิสเนี่ยพังงาดขึ้นมาได้เนื่องจากภาวะ ไร้ เอ่อเขาเรียกภาวะไร้เสรีภาพมิคสัญญีนะอย่างอิรักเนี่ยไอซิสพังงาดขึ้นได้เพราะว่าเกิดมิคสัญญี เกิดการนองเลือดและสงครามระหว่างนิกายของชีอะห์กับซุนนี พวกบรรดาผู้ก่อการร้ายเนี่ยจะรุ่งเรืองจะพังงาด ถ้ามันมีความวุ่นวาย ปกครองไม่ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าอัลอาซาดไปแน่นอนสีดำจะขยายนะฮะ ก็จะ เอ่อทำให้เกิดความไม่มั่นคง ต่อ ตะวันออกกลางรวมถึงทั่วโลกด้วยนะเพราะว่าตอนที่พวกไอซิสมาพวกเราก็เดือดร้อนเนาะ ทีนี้ แน่นอนว่าการถ้าเกิดไอซิสกลับมาเนี่ยสหรัฐก็ต้องมีภารกิจที่ต้องเข้าไปจัดการอีกเพราะว่าไอซิสในอิรักก็มีสหรัฐเป็นหัวหอกในการกำจัดรวมถึงในซีเรียด้วยนะอยู่ในในซีเรียเมื่อตอนต้นอธิบายไปว่าสหรัฐก็ร่วมมือกับกองกำลังเคิร์ดภายใต้ธง เอส ดี เอฟ นะฮะพื้นที่สีเหลืองซึ่งตอนนี้ก็มีทหารสหรัฐอยู่กว่าเก้าร้อยนายแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยไอซิสเนี่ยก็โจมตีไอ้พื้นที่สีเหลืองแล้วก็ฐานทัพของสหรัฐเป็นระยะระยะนะฮะ เพราะฉะนั้นสหรัฐไม่อยาก ให้ไอซิสกลับมา อันสุดท้ายมาดูคนนี้อิสราเอลเงียบไปเลยนะอิสราเอลนี่จริงๆแล้วก็มีส่วนได้ส่วนเสียกับสงครามกลางเมืองในซีเรียเยอะนะคะเพราะอะไร เพราะว่าอิสราเอลตอนนี้เขารบกับเฮชบัลเลาะห์อยู่เนาะ แล้วก็ เมื่อกี้ที่อธิบายไปเนี่ย ถ้าอิหร่านจะส่งกำลังส่งอาวุธเฮชบัลเลาะห์เนี่ยก็ต้องผ่านซีเรีย นะไป ส่งผ่านทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยโดน โดนปุ้งหมดนะไปไม่ได้ ต้องผ่านภาคพื้นดิน แล้ว อิสราเอลก็เคยทำสงครามกับซีเรียปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด สงครามหกวัน แล้วก็ยึดที่ราบสูงโกลันได้นะ แล้วก็ในซีเรียเนี่ยก็จะมีพวก militias ชีอะ militias จำได้ไหมพวกกองกำลังติดอาวุธที่ให้สนับสนุนโดยอิหร่านรวมถึงซีเรียที่ชอบไปโจมตีเข้าใส่ อิสราเอลเป็นระยะระยะโดยเฉพาะช่วงที่ทำสงครามกับเฮชบัลเลาะห์มันจะมีการยิงมาจากซีเรียด้วยจำได้ไหมจากซีเรียจากอิรักเนี่ยเพราะฉะนั้นอิสราเอลก็จ้องมองว่าฉันจะเอายังไงดี นะฮะ ปรากฏว่า ต้องบอกว่าที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดสงครามกลางเมืองปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยอิสราเอล ไม่ค่อยจะยุ่งเกี่ยวกับสงครามในซีเรียถึงแม้จะมีชายแดนติดกัน เนื่องจากอะไรเนื่องจากไม่ต้องการสร้างศัตรูเพิ่ม และ ต้องการที่จะดูแลเฉพาะพรมแดนรอบบ้านตัวเอง ให้ ไม่สะเทือนเท่านั้นนะแต่ว่า พอ HTS ยึดอเลปโปแล้วก็เคลื่อนทัพมาฮามากับฮอมส์เนี่ย อิสราเอลเปลี่ยนท่าทีเลยนะคะเปลี่ยนยังไง เมื่อสองวันที่ผ่านมาอิสราเอลส่งเครื่องบินรบไปทิ้งระเบิดใส่จุดขนส่งอาวุธใกล้กับจุดผ่านแดนของรัฐบาลซีเรียระหว่างซีเรียกับเลบานอน อันนี้เป็นจุดที่อิหร่านใช้ส่งอาวุธเข้าไปเฮชบัลเลาะห์ในเลบานอนอีกจุดหนึ่งที่อิสราเอลส่งเครื่องบินไปทิ้งระเบิดก็คือจุดที่ใกล้กับบริเวณที่ HTS ยึดมาจากรัฐบาลซีเรีย เหตุผลก็คือเพื่อป้องกันไม่ให้เฮชบัลเลาะห์ขนถ่ายอาวุธมาเพื่อโจมตีรัฐบาลอิสราเอลนะฮะ แต่ว่ารายงานบางชิ้นระบุว่าการโจมตีครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นสามธันวาคมเนี่ยมันเกิดขึ้นทางตะวันออกเฉียงใต้ของอเลปโปซึ่งพื้นที่ในวันนั้นเนี่ยจุดนี้ยังอยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลอัลอาซาดเป้าหมายของอิสราเอลในวันนั้นก็คือคลังอาวุธไฮเทค ถามว่าอิสราเอลไปทำทำไม ทำไมอิสราเอลถึงเอาเครื่องบินไปโจมตีคลังอาวุธไฮเทคของรัฐบาลประธานาธิบดีอัลอาซาด นักวิเคราะห์มองว่า เนื่องจาก อิสราเอลกลัวว่า ถ้าเกิดอาวุธดังกล่าวเนี่ยมันตกไปอยู่ในกำมือของฝ่ายต่อต้านอย่าง HTS เนี่ย มันจะทำให้ชายแดน อิสราเอล ไม่ปลอดภัยเพราะว่าอิสราเอลก็ไม่ไว้ใจพวกกลุ่มต่อต้านรัฐบาลเหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้น นักวิเคราะห์ชี้ว่าท่าทีของอิสราเอลน่าสนใจคงอยู่เฉยไม่ได้เหมือน ตอนช่วงเริ่มสงครามกลางเมืองก็คือปี สองพันสิบเอ็ด จนถึง ปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม วันนี้อิสราเอลกำลังมอง เกม การต่อสู้ใน ซีเรียที่เปลี่ยนไปนะฮะ